รูปถ่ายใบเก่าซีดจางที่เจอในกล่องใต้เตียงนั่นแหละทำให้เราแทบหยุดหายใจ เพราะภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนยิ้มซีดๆแต่ที่เด่นชัดคือรอยมือเปื้อนเลือดสีแดงคล้ำประทับบนหน้าเธอ เราขนลุกซู่ คิดว่าคงเป็นแค่รอยสีเก่าๆ หรือใครเอามาเล่นพิเรน แต่รูปนี้มันไม่ใช่ของเรา และเราก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยในชีวิต คืนนั้นเองเราวางรูปไว้ข้างหัวเตียง พอตื่นมารอยเลือดนั่นกลับขยับมาใกล้หน้าเด็กผู้หญิงขึ้นอีกนิด หัวใจเราเต้นระรัว เมื่อคืนต่อมารอยมือเปื้อนเลือดนั้นกลับบีบคั้นใบหน้าเด็กในรูปจนบิดเบี้ยว เช้ารุ่งขึ้น รูปถ่ายหายไปจากหัวเตียง เหลือเพียงรอยมือเปื้อนเลือดจางๆ บนหมอนเรา ผู้สนับสนุนเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง